Five Star เปิดศักราชใหม่เตรียมสานต่อตำนานความคลั่งให้ยิ่งทวีคูณ แต่เราจะขอย้อนรอยความเสียวสยองในจักรวาลลองของอีกครั้ง ก่อนก้าวเท้าเข้าสู่โลกแห่งไสยศาสตร์ครั้งใหม่ไปกับพนอ2ถ้าเล่าเรียงตามไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในจักรวาลลองของปี 2545 ครูพนอกลายเป็นเหยื่อในพิธีกรรมย้ายขวัญสุดสยองของครอบครัวสามี
แหมไม่เจอกันนาน ยังเชฟบะอยู่เลยนะ
ทำให้เธอต้องแท้งลูก และโดนยึดร่างไป แต่หลังจากที่ได้ร่างคืน เธอจึงตามชำระแค้นทุกคนที่สร้างตราบาปให้กับเธอด้วยคุณไสยอย่างสาสม
พวกแกทำอะไรกับตัวฉัน
2 ปีถัดมาในปี 2547 ครูพนอถูกเล่นงานจากคนรอบข้างที่หมายทำเสน่ห์และทำร้าย
เสน่ห์แรงจริงนะแม่คุณ
เธอแทบเสียสติวิปลาส ออกไล่ล่าทุกคนที่ทำของใส่เธอ จนครูพนอได้สร้างตำนานความเสียวสยองระดับไอคอนิกที่ตราตรึงสะใจ ที่ทุกคนต้องจำติดตา จุดกระแสให้ทุกคนอยากรู้ว่า ครูพนอเป็นใครและมีจุดเริ่มต้นอย่างไร
ออมกระเกรอะมหากระเกรอะสะเรอะสะระองตริงองไต
คงต้องย้อนกลับไปในปี 2510 เธอเกิดในวันที่หมู่บ้านแห่งนี้มีคนทำพิธีปล่อยของ เลยทำให้ชาวบ้านร่ำลือกันไปต่างๆนานาว่าเธอคือตัวซวยจนกลายเป็นความเกลียดชัง ขนาดพระที่ตั้งชื่อให้เธอยังถูกคุณไสยมนต์ดำแบบไม่ทันตั้งตัว
ตัวซวย
จนกระทั่งพนอเติบโตเป็นสาววัยรุ่นที่ไม่ได้มีหน้าตาสะสวย แต่เพียงชั่วข้ามคืนชะตาของเธอก็พลิกชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ เธอสวยจนทุกคนต้องตะลึงแต่หลังจากนั้นฝันร้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นทั้งความสูญเสียถูกไล่ล่าและถูกหักหลังโดยคนรอบข้างที่เธอหลงไว้ใจ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอได้สร้างแรงอาฆาตจนเธอต้องหันหน้าเข้าหามนต์ดำ กลายเป็นคนเล่นของ ด้วยสถานการณ์อันเลวร้ายที่บีบบังคับ แต่ที่หนักที่สุดก็คือพนอจำเป็นต้องรับพลังจากเทพสามตาเพื่อเอาตัวรอดทุกวิถีทาง แต่ด้วยความเจ็บปวดทั้งหมดที่เธอกักเก็บเอาไว้มันโหดร้ายเกินกว่าที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะรับมือไหวเธอจึงเลือกปล่อยของออกเพื่อลบความทรงจำและลืมตัวตนจนหมดสิ้น
เธอเป็นใคร
ถึงจะสูญเสียความทรงจำแต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือเศษซากพลังเทพสามตาที่ยังอยู่ในตัวพนอ
ไอ้พวกสกปรก
และรอวันถูกปลุกขึ้นอีกครั้งพร้อมสร้างความเสียวสยองที่แทบจะหยุดหายใจไปกับเธอ พนอ2 15 มกราคมในโรงภาพยนตร์